เคยสังเกตกันไหมครับทำไมเวลาที่เรามีความสุขหรือรู้สึกปลอดภัยนะครับ เราถึงเรียนรู้ได้เร็วและจดจำได้ดีที่สุดนะครับ นั่นก็เพราะว่าหัวใจของเราพร้อมที่จะเปิดรับนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทฤษฎีที่จะเปลี่ยนห้องเรียนให้เป็นพื้นที่ความสุขนะครับ หรือทฤษฎีที่มีชื่อว่าทฤษฎีมนุษย์นิยมนะครับ โดยแนวคิดหลักของทฤษฎีนี้นะครับ จะเน้นความรู้สึกและจิตใจของผู้เรียนเชื่อว่าทุกคนใฝ่ดี และต้องการพัฒนาตนเองนะครับ การเรียนรู้ที่ดีต้องเกิดจากความเต็มใจและมีความสุขนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกรณีหนึ่งนะครับ หากนักเรียนกำลังหิวข้าวหรือถูกเพื่อนกลั่นแกล้งนะครับ จะทำให้นักเรียนไม่มีทางสนใจเนื้อหาบทเรียน ได้นะครับ เพราะว่านักเรียนขาดความต้องการพื้นฐานและความปลอดภัยนะครับ การเรียนรู้ที่ดีได้นั้น จะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ สมองจึงจะพร้อมเรียนรู้นะครับ โดยกระบวนการเรียนรู้นะครับ จะเป็นการพร้อมที่จะเรียนรู้เมื่อรู้สึกปลอดภัยนะครับ การเรียนรู้ที่จะรู้สึกเป็นแบบอิสระ และมีเนื้อหาที่มีความหมายต่อการใช้ชีวิตนะครับ การนำทฤษฎีนี้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนคณิตศาสตร์นะครับ คือการเรียนรู้แบบเป็นแบบอย่างนะครับ อย่างเช่น ครูแสดงวิธีการแก้ปัญหา โจทย์ยากๆให้กับนักเรียนดูนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนดูเป็นแบบอย่าง นะครับ การเรียนรู้แบบร่วมมือนะครับ คือให้นักเรียนทำงานกลุ่มหรือจับคู่กันทำโจทย์ยากๆนะครับ เพื่อให้ผู้ที่เก่งกว่าเป็นแบบอย่างและสอนเพื่อนนะครับ การสะท้อนตนเองนะครับ สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียนว่าพวกเขาสามารถทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้สำเร็จนะครับ